อันนี้ผู้ไทอุดรธานีจ้า อุดรนะคะ หนูเพิ่งรู้ว่าอุดรมีผู้ไทย
ชมรมเลย
เหรอคะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นผู้ไทยอุดรเด้อจ้า จากจังหวัดอุดรธานีเด้อจ้าพี่น้อง เป็นชมรมเลยจ้า เพิ่งรู้ค่ะ ว่าจังหวัดอุดร มีชมรมผู้ไทยด้วย <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องจ้า พี่น้องจากจังหวัดอุดรนะคะ ผู้ไทยอุดรสวยงามมากเลยจ้า สวยค่ะ สวย นี่ค่ะ